ความสมดุล คือความเท่ากันเสมอกัน ของสิ่งต่างๆที่เราเห็นมีความ สวยงามเมื่อนักเรียนสังเกตให้ดีจะพบว่า มีความสมดุลแฝงอยู่ในสิ่งนั้นๆ ก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ ในเรื่องของงานชิ้นแรกนะครับในรอบนี้ครูก็จะให้ทำเรื่องของความสมดุลนะครับ ความสมดุลก็คือความเท่ากันนะครับให้นักเรียนเขียนด้านหัวแล้วครับอย่าลืมตีกรอบด้วยนะครับให้ทำลงในสมุดวาดเขียน นะครับเขียนด้านหัวเลยว่าความสมดุลนะครับ เขียนด้วยดินสอนะครับ นะครับ หลังจากนั้นด้านซ้ายนะครับ ด้านซ้ายของสมุดวาดเขียนให้เริ่มจากวงกลมสองวงก่อนนะครับ อ่าสองวงแบบนี้ แล้วก็ใส่จุดตรงกลางลงไป พอใส่จุดตรงกลางเสร็จนะครับใส่สามเหลี่ยมลงไป นะครับ ลากลงลงมาเส้นตรงลงมาแล้วก็โค้งด้านล่าง โค้งด้านล่างอีกนิดนึง ครับใส่วงรีลงไปซ้ายขวา ครับเพิ่มเส้นสามเส้นซ้ายขวา เพิ่มเส้นเสร็จปั๊บนักเรียน ใส่ วงกลมนะครับแต่ไม่ได้ชนกันนะครับ แล้วก็ ใส่หูให้กับ ตัวการ์ตูนของเรานะครับ ใส่คิ้วให้นิดนึง ใส่เส้นโค้งภายในหูนะครับดูสิครับมันจะเป็นตัวอะไรเอ่ย นะครับหลังจากนั้นใส่เส้นโค้งรอบ ใบหน้าที่เราทำไว้นะครับ แล้วก็ใส่เส้นโค้งตกแต่งด้านในอีกนะครับอีกชั้นหนึ่ง เว้นไว้นะครับดูให้ดีทำตามครูไปเรื่อยๆนะครับตัวนี้ต้องเหมือนกันหมดทุกคนนะครับ ศิลปะไม่ยากเหมือนที่คิดครับอ่าใส่เส้นโค้งลงไปด้านล่าง เส้นโค้งลงไปอีกหนึ่งเส้น ครับ อ่าใส่เท้าให้กับตัวนี้มันก็คือตัวอะไรครับ สิงโตนั่นเองครับให้อยู่ในท่ายืนใส่มือกับสิงโต อ่าที่ขาดไม่ได้นะครับ หางสิงโต ครับเป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ เสร็จแล้วไปหน่อยนึง อ่าหลังจากนั้นด้านซ้ายเราก็จะมีตัวนี้นะครับ ทีนี้ด้านขวาของนักเรียนนะครับมันก็จะว่างอยู่ให้นักเรียน เพิ่มเติมนะครับสัตว์อะไรก็ได้ที่มีขนาดเท่ากับสิงโตของเราให้เกิดความสมดุลภายในภาพครับ แล้วก็เตรียมส่งครูได้เลย นะครับ โอเคอย่าลืมระบายสีนะครับระบายสีกับสีชอล์กให้สวยงาม ใส่แต่แต่งฉากหลังด้วยนะครับ โอเคแล้วก็เตรียมพร้อมที่จะส่งครูด้วยนะครับ